สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่าครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นกิจกรรมร่วมมือทีมนะตรงเนี้ย อ่าตรงนี้สำหรับทีมนะคือว่าทุกๆคนรวมกันน่าจะผ่านได้ง่ายเลยนะเพราะว่ามันเอาทุกๆคนมารวมๆกันอะประมาณเนี้ยของทีมนะไม่รู้ว่าทีมกิ้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เออแต่ว่าแต้มมันก็ได้มาจากการได้รับกล่องนะอ่าแล้วก็ไอ้กล่องนี้คือกล่องฮาโลวีนนะแล้วก็การสุ่ม fighter แล้วก็สุ่มการ์ดรวมสุ่มฟรีนะ โอเค อันนี้ไม่นับตั๋วนะรู้สึกว่าผมเคยลองทำนะมันไม่นับตั๋วไม่ว่าเป็นตั๋วอะไรมันไม่นับนะมันจะนับเฉพาะโกเคนนะผมจะพาไปสุ่มให้ดูเดี๋ยวอ่าแล้วก็ไอ้ฟาร์มเป็นส่วนตัวเนี่ยอ่าฟาร์มส่วนตัวเนี่ยไอ้คะแนนส่วนตัวก็ อ่าเห็นไหมผมใกล้แล้วตรงเนี้ยผมจะพาแบบ ตรงเนี้ยผมจะพาเพื่อนๆไปสุ่มให้ดูนะโดยไม่ต้องใช้รูบี้นะ แต่ก็เหมือนกันกับอันแรกนะคือมันไม่ได้ใช้ตั๋วนะ มันจะใช้โคเคนนะ อ่าอันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็อยู่อันดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืมยังไม่ได้เข้าถึงขั้น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ อันดับที่หนึ่งร้อยนะ ผมก็จะพยายามแต่อันดับหนึ่งนี่โอ้โหได้สามพันรูบี้เลย น่าสนใจนะอืม มาพาไปสุ่มกันดูนะแต่มาดูอีกทีผมผมได้อันดับที่เท่าไหร่ ผมได้คะแนนที่เท่าไหร่ อ่าสิบสี่นะ อ่าหมื่นสี่พันเก้าร้อยนะเดี๋ยวจะเป็นหมื่นห้าหรือเปล่าผมพาไปดูเดี๋ยว มาที่สุ่มนี้ อ่าจะสุ่มตัวละครพวกนี้ก็ได้นะแต่ว่า <laughs> รูบี้ผมไม่อยากจะเอาไปสุ่มอ่ะผมมองว่ามันยังธรรมดาเกินนะไม่รู้สำหรับใครชอบก็ชอบนะผมก็ยังเฉยๆอยู่ รอตัวที่หวือหวากว่านี้นะ นะสุ่มฟรีไปก่อน ขอสุ่มฟรีไปก่อนอืม คืออันนี้มันจะจะแตกต่างจากอ่าคานิวันนะ เคนชูเหรอคือคานิวันเขาอาจจะนับแต้มพวกเฟต้าพวก บี เอส ไอ้พวกนี้ใช่ไหมเป็นคะแนนตามลำดับของเขาอะแต่พวกนี้คือแต่ตู้นี้คือว่ายังไงกิจกรรมนี้คือว่า มันไม่ได้นับอ่าตามเรทของตัวละครนะ อ่าไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าตัวละครจะยิ่งเก่งยิ่งสูง จาก บี เอส หรือว่า อี เอ็กซ์ พวกเนี้ยมันไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวกับการสุ่มมากสุ่มน้อยนะเออประมาณเนี้ย คือเอาง่ายๆยิ่งสุ่มเยอะก็จะยิ่งได้เยอะอ่ะเออ อืม โอเค อ่า มันก็ไม่นับดาวพวกไอ้หกดาวห้าดาวเหมือนกันนะสำหรับไอ้การสุ่มกิจกรรมแบบว่า อ่าร่วมมือนะอืม มันค่อนข้างแตกต่างจากคานิวันอย่างสิ้นเชิงนะเออผมบอกตรง ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตก็อาจจะมีอีกนะแบบว่าตู้อย่างกิจกรรมอย่างเนี้ยอืมที่ให้เราสุ่มในตู้อย่างเนี้ย เออ อันนี้คือเพื่อนๆไม่ต้องห่วงไงว่าจะได้เกลือหรือไม่เกลือยังไงก็มันจะได้แต้มอยู่แล้ว ยังไงตู้แดง มาเรียงสามไปแตกไหม สักปิ๊งไหม โอ้ย ไม่อยากดู อ่า สามมาเลย อ่า อันนี้ที่ผมได้มาเยอะๆผมได้มาจากกิจกรรมบิงโกนะ อ่าก็บิงโกของไอคาโต้อ่ะอืม อ่า นี่เฮ้ยเซตเหรอ อ่าฮะ อะไรของมัน อ๋อ เดี๋ยวเอาไปอัพเอาไปอัพเอาไปอัพ อยากได้ออฟอ่ะ อยากได้ออฟของเลโอน่าแล้วของไอเรียวอ่ะเออ เดี๋ยวเรามาสุ่มทองอีกสักคนละครั้งนะแล้วก็เราไปดูว่าแต้มมันขึ้นเยอะไหม อ่าอันนี้คูณสิบ ใครที่ยังมีน้อยๆแนะนำให้ไปแลกจากไอการ ไอการซื้อของโซนะทุกทุกทุกอาทิตย์อ่ะอืม ร้านค้าโซอ่ะเออ พูดไม่ถูก อืมมันไม่ออกตัวละครเลยเอ้ยออกเว้ย เห็นไหมมันจะไม่มีแต้มตรงนี้เลยตรงเนี้ยที่หัวมุมอ่ะมันจะไม่ออกเลยมันจะแตกต่างจากคานิวานอย่างสิ้นเชิงนะ อืม นี่อาทิตย์หน้า ฉันฉันชิงฉันเพิ่งทิ้งเธอไปอ่ะ ซีโร่ หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่หมูหมูไก่ โอเครู้แล้วว่าใครเป็นใคร อ่าพิกอัพ กาดสีน้ำเงินแรงๆอยู่พอดี อ่า อืม ไม่ได้แล้ว ไม่แตกแล้ว พี่สกิปไป ก็จะล้างตู้เลยเนาะ มาเราก็ไปดูที่แต้มกิจกรรมเหมือนเดิมนะ ไอ้แม่มันขึ้นแล้วเนี่ยเออ เออ อ่าเห็นไหมเป็นหมื่นแปดแล้ว อืมไปกระฉุดเลย อ่าใกล้ใกล้ใกล้จะครบไอ้แปดหมื่นแล้วเออโอ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันยี่สิบสี่วันนะอืม เดี๋ยวผมพาไปดูที่ร้านร้านค้าโซหน่อยอยู่ตรงไหน เอ่อรู้สึกว่าจะอยู่จุดแลกเปลี่ยนหรือเปล่า อ่าตรงเนี้ย อ่าเห็นไหมเนี่ยอ่า ผมมีสี่ร้อยเดี๋ยวต้องเอาตัวเฟสต้าหรือกรอบม่วงอ่ะไปแลกโซมาเออถึงจะได้นะ อืมแต่การ์ดพวกนี้อ่ะรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้นะผมเคยเอาไปสุ่มดูแล้ว เออมันไม่ขึ้นแต้มอ่ะหรือใคร สุ่มได้ขึ้นนะบอกผมด้วยนะเผื่อผมผิดพลาดนะเออก็ประมาณนี้นะอืมเผื่อผิดพลาด อ่าครับผมก็ขอตัวอ่าไป เล่นกิจกรรมของเขา ไปสุ่มต่อนะอ่าเพื่อว่าจะได้อันดับที่ดีๆขึ้นนะอ่าฮะ แล้วก็ขอฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับอ่าฮะ ส่วนนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย